สวัสดีครับเซลซีนะครับจาก Suzuki Maharaj Chanthaburi นะครับวันนี้นะครับซีมีปล่อยรถให้ลูกค้านะครับส่งมอบให้ลูกค้านั่นก็คือ Swift จี แอล คันนี้นะครับอ่าตอนนี้ซีเตรียมรถให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเอกสารของลูกค้ากันนะครับ ขั้นตอนในเรื่องของเอกสารนะครับเราก็จะพาลูกค้าเข้ามาในห้องรับรองฝั่งนี้นะครับเพื่อที่จะอธิบายเอกสารของลูกค้ากันนะครับ นะครับเอกสารที่จะให้ลูกค้าเซ็นนะครับก็จะมีหนึ่งเป็นรายละเอียดการส่งมอบรถนะครับก็จะเป็นชื่อที่อยู่แล้วก็วิธีการจัดไฟแนนซ์ของลูกค้านะครับตัวนี้ก็จะให้ลูกค้าเซ็นนะครับอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นรายการตรวจสอบนะครับการจัดส่งมอบรถนะครับอ่าก็จะอธิบายในเรื่องของสมุดคู่มือการใช้รถนะครับสมุดรับบริการรถเนาะแล้วก็สัญญาซื้อขายนะครับแล้วก็ อธิบายในเรื่องของตัวประกันนะครับประกันตัวนี้ที่เราแถมให้ลูกค้านั่นก็คือประกันวิริยะนะครับแถมให้ลูกค้าเป็นเวลาหนึ่งปีเนาะแล้วก็ อธิบายบัตรบัตร วี ไอ พี นะครับตัวนี้ก็คือเราจะแถมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้าที่ Suzuki Maharaj Chanthaburi จะได้รับบัตร วี ไอ พี นะครับ ฟรีเป็นระยะเวลาหนึ่งปีกับหกเดือนนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหนังสือควบคุม การตรวจสอบรถนะครับก่อนส่งมอบเนาะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นทางหัวหน้าช่างนะครับตรวจเช็คเนาะระบบน้ำระบบไฟระบบเครื่องให้ลูกค้าก่อนที่จะส่งมอบนะครับ อีกอย่างหนึ่งสำคัญมากที่สุดเลยนั่นก็คือลูกค้าที่ออกรถใหม่นั่นก็คือป้ายแดงนะครับจะมีสมุดคุมป้ายแดงให้ลูกค้าด้วยนะครับในกรณีที่ยังไม่ได้พรบหรือป้ายขาวนั่นเองนะครับ และนี่คือคุณสินธรหรือคุณหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นลูกค้าที่จะมารับรถวันนี้เดินทางมาพร้อมกับคุณพ่อครับ ก็คือวันนี้ลูกค้ารับรถส่งมอบรถกันแล้วนะครับคันนี้ก็จะเป็น Swift จี แอล นะครับตัวสีเทาเนาะขอสอบถามลูกค้าว่าการบริการของ Suzuki Maharaj Chanthaburi เป็นยังไงบ้างครับ
ก็บริการดีครับรวดเร็วดีครับ
ครับ แล้วในเรื่องของการเซ็นสัญญาไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างครับ
ไฟแนนซ์ก็ เท่าที่เขาไปสอบถามกับแม่เหมือน <chuckles> เหมือนเหมือนก็ผ่านง่ายอะครับเขาเขาไม่ไม่ได้สอบถามอะไรคือเขาไปดูสถานที่แล้วก็
อ่ะ
ถ่ายรูปเก็บรูปภาพแค่นั้นเลย
ครับตาม process ก็คือ ไฟแนนซ์ก็ผ่านง่ายนะครับแล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ